สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะฮะ วันนี้ก็ช่องเหน่อพารวยเพิ่งจะว่างนะฮะ และเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของเหรียญ Ape Coin เนาะ หรือลิงเบื่อเนาะ ที่เราจะเห็นรูปโลโก้หัวกะโหลกนะฮะ หลายๆคนก็บอกว่า เอ้ย เหรียญนี้น่าซื้อ น่าถือ วันนี้ผมก็เลยมีข้อมูลคร่าวๆที่จะบอกจุดเด่นของเหรียญนี้ แล้วก็ความน่าสนใจของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ทำไมเราต้องซื้อ แล้วก็เราจะซื้อได้ไหม เราควรจะถือยาวไหมนะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมพอสรุปมาได้นะ ก็ใช้วิจารณญาณในการที่วางแผนบริหารจัดการในการเทรดหรือการซื้อติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้นะ ไม่ได้มีเจตนาจะชักจูงหรือชักชวนให้ลงทุนเหรียญ Ape Coin นะ แต่นำเสนอข้อมูลเพื่อจะนำไปประกอบการตัดสินใจหรือวิเคราะห์ของตัวเองนะฮะ เป็นองค์ความรู้นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ หรือว่าเอาไว้ดูเหรียญนี้ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น ใช้วิจารณญาณตัวเองเยอะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ แล้ววันนี้เขาเพิ่งเข้ากระดาน Bitkub นะฮะ วันนี้เวลาบ่ายสามเข้ากระดาน Bitkub ไปแล้ว ผมก็จะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เข้ากระดานผลมันเป็นทิศทางไหนบ้าง แล้วก็วันก่อนเข้ากระดาน Bitisa ไปนะครับ วันนี้เข้าของ Bitkub แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง มันมีความน่าสนใจ ซึ่งมันเหรียญนี้มันเป็น เอ็น เอฟ ที เนาะ อ่า อย่างที่ผมเคยเล่าไป แล้วก็ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้มันมีเงื่อนไขในการที่เอาไปจ่ายของนิตยสาร Time ได้ เอาไว้จ่ายเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีของเหรียญนี้ได้นะ เพิ่ง ซึ่งก็งงเหมือนกันว่าโหมันจู่ๆมันฮิตติดลมบนติดกระแสพูดถึงกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีคน ไลน์มาถามบ้างอะไรบ้างนะครับ ว่าเออช่วยทำเหรียญนี้ให้หน่อยนะอ่ะผมพอมีข้อมูลก็เลยว่างก็เลยรีบทำให้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนครับกราฟณตอนนี้นะฮะอ่า อ่าดูกราฟนะครับณตอนนี้นะฮะอ่าซึ่งก็ราคาค่อนข้างตกนะฮะดูอ่าช่วงเวลาด้วยนะครับอ่า มีทั้งอ่าห้าวิแล้วก็สิบแล้วก็สิบห้า ยี่สิบเนาะอ่าก็เราก็เลือกดูเอาครับว่ากราฟแต่ละประเภทมันเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้น ก็คือเลือกเพื่อที่จะให้เห็นมีความแตกต่างและหลากหลายแล้วกันนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีเหรียญนี้แต่อย่างใดนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเนาะเพราะแต่ว่าวันนี้เพิ่งเข้ามันเป็นเรื่องปกติที่มันจะแดงมันเป็นเรื่องปกติ ในวันแรกที่คนเข้าไปอาจจะได้เหรียญฟรีมาหรืออะไรมาอาจจะมีการเทขายอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมอยากจะบอกทุกคนที่ที่เอ่อเห็นว่าเฮ้ยทำไมเอากราฟมาโชว์แบบนี้ล่ะเดี๋ยวจะมาโวยวายนู่นนี่นั่นนะครับผมก็บอกไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเริ่มต้นของการเข้ากระดานใหม่ๆในวันแรกหรือไม่กี่นาทีแรกเนี่ยมันโดนเทขายอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวก่อนคนที่อยากลงทุนนะครับคนที่อยากลงทุนซื้อเหรียญนี้นะฮะ Ape Coin เนาะรอก่อนนะครับรอให้ตลาดสงบก่อน อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะเดี๋ยวตลาดสงบเมื่อไหร่เนี่ยเราให้เราได้ช้อนซื้อของถูกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นไปใหม่อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเครียดนะครับเพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับใจเย็นๆนะตอนเปิดตัวมาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ราคาเคยดีดไปประมาณห้าร้อยนะฮะห้าร้อยบาทเนาะตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่ามันมีการดีดขึ้นไปแล้วก็เทขายแล้วก็แอบทำกำไรกันเดี๋ยวรอไซด์เวย์ก่อนครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็ ถือได้ไหมซื้อได้ครับแต่ต้องรอนิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนแบบโอ้โห all in อย่า all in ซื้ออย่าเทอย่ารีบเทซื้อนะฮะพอดูนี่ครับว่ากำลังขายมันมีมากกว่ากำลังซื้อนะฮะแล้วก็ volume ในการซื้อเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอ่าค่อนข้างน้อยประมาณแสนสองเองนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในเรื่องของคนที่เข้าใจในเรื่องตลาดคริปโตเนี่ยอ่าเหรียญเข้าใหม่แบบนี้เขาจะยังไม่ค่อย เทหรือ all in กันเข้าไปจะแบ่งไม้ซื้อแบ่งรับแบ่งสู้กันก่อนนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับอันนี้ใจเย็นๆเนาะอ่ะเห็นไหมครับว่าตัวอื่นกระดานมันเป็นเขียวอ่าสวยเลยนะครับแต่ว่าส่วนเหรียญ Ape Coin เนี่ยก็มีทิศทางที่แบบเออมันหัวทิ่มลงนะครับมีการเทขายนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้อย่าเพิ่งตื่นตูมอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอ่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว นักลงทุนทั้งหลายก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้ อ่าคลื่นลมสงบก่อนนะครับเราค่อยเข้าเราค่อยซื้อแล้วค่อยช้อนซื้อแต่ถ้าเข้าตอนนี้ต้องแบ่งไม้ซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลมุมอื่นบ้างนะครับว่าเอ่อ Ape Coin เนี่ยมันเป็นอะไรมันมีข้อดีข้อเสีย อย่างไรมันทำอะไรบ้างอ่า เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับเขาบอกว่าอ่าสิบข้อรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญเหรียญนี้นะซึ่งเหรียญนี้มันมีข้อดีเต็มไปหมดเลยนะซึ่งมันมีข้อดีและข้อเสียเท่าที่ผมไปเอาจากอันนี้มาให้ดูเนาะ ขอบคุณจาก Money Buffalo ด้วยนะครับที่มีการจัดองค์ประกอบภาพให้เราดูแสนง่าย แล้วก็ไม่เข้าใจได้ง่ายๆมากๆใช้ภาพแทนการเล่าเรื่องแล้วก็มีคอนเทนต์ให้อ่านง่ายๆเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวมันบอกอะไรเราบ้างนะครับอ่าเหรียญ Ape Coin นะฮะเขาจะบอกว่าเพิ่งทำ all time high ไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดอ่า มีนาที่ผ่านมานี่เองนะฮะด้วยราคาประมาณที่แปดดอลโอ้ยี่สิบแปดดอลก็เยอะเลยนะครับยี่สิบแปดดอลก็คูณเท่าไหร่สามสิบ สามสิบสามเนาะอ่ายี่สิบแปดดอลคูณเท่าไหร่ตอนนี้น่าประมาณนั้นนะ อ่าประมาณนั้นเลยนะครับคูณเข้าไปโอ้โหหลายร้อยอยู่นะเจ็ดแปดเก้าร้อยนะอ่า เกือบสามสิบดอลโอ้ไม่ธรรมดาแปด แปดร้อยกว่าบาทปะอ่าแสดงว่าเคยทำเอาทำไฮสูงสุดแล้วก็เดี๋ยวพอราคาสงบมีโอกาสทำ all time high อีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรอจับตาดีๆนะแล้วก็มีการเติบโตนะมากถึงประมาณ สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเปิดตัวได้ไปหนึ่งวันนะแสดงว่าคนนิยมผมว่าแล้วทำไมมีคนแชร์แชร์ข้อมูลอันนี้เยอะมากแล้วเข้ามาคอมเมนต์กันบ้างแล้วก็ส่งไลน์สอบถามบ้างว่าเหรียญนี้เป็นยังไงสำหรับ Ape Coin เนาะมันก็เออ ผมก็เข้าใจแล้วว่าเติบโตมากจริงๆนะครับในวันเดียวหลังจากเปิดตัวนะครับอ่าแสดงว่าไม่ธรรมดานะอ่า Ape Coin เนี่ยเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที นะเป็น AirDrop มูลค่าที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะครับมีการค้าขายกันเนี่ยอยู่ตัวละประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทเลยนะครับหรือ หก แสนอ่าแล้วก็เอ่อเป็นประเภทเนาะแล้วก็มี หกจุดเจ็ด แสนบาทต่อตัวไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแสดงว่าคนนิยมจริงๆนะครับอ่าแล้วก็ส่วนในเรื่องของอ่า Ape Coin เนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าผู้ถือเหรียญมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและกำหนดทิศทางของโปรเจกต์ได้น่าจะเป็นเรื่องของพวกอ่าอาจจะมีการอ่า อ่าโหวตหรือทำเรื่องของ survey ต่างๆเนาะผมว่าเป็นแบบนั้นนะเพื่อตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรกับเหรียญนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะแสดงว่า dev เขาก็โหวิเคราะห์การไกลจริงๆนะ แล้วก็เหรียญนี้นะฮะอยู่อันดับประมาณ สี่สิบแปด ของโลกนะฮะ มี Market Cap อยู่ที่ สามพัน ล้านดอลลาร์โอ้โห มากมายมหาศาลจริงๆนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งเปิดตัวก็อยู่อันดับ สี่สิบแปด ของโลกเลย ผมว่าสุดยอดจริงๆนะน่าจับตามากๆเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อเก็บออมไว้สักนิดนึงนะติดกระเป๋าไว้นิดหน่อยเอาไว้ให้ให้มีให้มีกับเขาบ้างให้มีไว้คุยกับเขาบ้างเนาะอ่าจำนวนเหรียญนะครับ Ape Coin เนี่ยก็มีอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับอ่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญแสดงว่าเหรียญนี้มีจำกัดมีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวก็คงมีโปรเจกต์ในเรื่องของการเผาเหรียญการเอ่อ burn เหรียญต่างๆเนาะมันก็ทำให้ประมาณเหรียญลดลงแล้วก็ ราคาก็จะขยับและก็ปรับตัวในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ตอนไหนผมตอบไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนะครับแล้วก็เหรียญ Ape Coin เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเอาเอาเอาเข้าไปใช้ในเกมหรือ Metaverse ได้ด้วยนะเช่นการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนหรือการเข้าถึงอีเวนต์ต่างๆอ่า เพราะฉะนั้นมันเขาวางแผนในเรื่องของการเชื่อมโยงกับโลก Metaverse ไว้ด้วยแสดงว่าเขาคิดมาค่อนข้างโอ้โห นะเขาทำการบ้านมาดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญ Ape Coin นี้น่าจับตาน่าจะ น่ากลัวอยู่น่าจะน่าน่ากลัวในที่คือน่ากลัวแบบพุ่งแรงนะไม่ใช่ว่าน่ากลัวไม่น่าซื้อนะอ่าเงินทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการนำไปบริจาคเพื่อองค์กรการกุศลด้วยนะครับซึ่งเหมือนแบบว่าเออเราซื้อการเทรดขายอะไรนี้น่าจะมีเอ่อแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปทำเป็นการบริจาคได้ด้วยอีกนะฮะได้บุญด้วยเห็นไหมอ่า Ape Coin มีการเทรดแล้วได้บุญอ่าคิดอย่างนี้ด้วยกันนะครับมีการได้บุญกับเพื่อองค์กรการกุศลด้วยต่างๆเนาะแต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดว่าใดว่ามีอะไรบ้างนะมุมไหนบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่เปิดตัวไปแล้วนะฮะก็มี อ่าประมาณหกกระดานหก Exchange นะฮะมี Binance KuCoin นะฮะแล้วก็ Coinbase นะฮะแล้วก็ เกต ไอ โอ แล้วก็ Huobi เนาะแล้วก็ Biteza นะครับแล้วก็ ตอนนี้ที่แน่ๆเลยก็มีอีกหนึ่งกระดานก็อันนี้ไงฮะ อ่า Bitkub นะครับนี่ก็เป็นเจ็ด Exchange แล้วนะครับที่เข้ามาตอนนี้นะครับซึ่งโอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเจ็ด Exchange ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพที่ เอ็น เอฟ ที ของเขาที่เขาทำมาขายอย่างที่ผมบอกอะราคาค่อนข้างสูงราคาค่อนข้างแพงในเรื่องของแต่ละตัวนะแล้วก็มีการแจกสำหรับคนที่ซื้อแจกแจก AirDrop เนาะผมเคยผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็ลองไปย้อนดูได้นะครับว่าเหรียญ Ape Coin เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง มีกิจกรรม มีโครงการอะไรบ้างนะครับใครที่ยังสงสัยหรือสนใจก็ลองไปย้อนดูคลิปผมได้ก่อนหน้านี้เนาะ ก็ยังมีลงอยู่นะครับ ไม่ได้ลบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นที่ผมรวบรวมหามาได้ แล้วก็ให้ดูกราฟเบื้องต้นของวันนี้ของกระดาน Bitkub นะครับ เพื่อวิเคราะห์ในการตัดสินใจในการวางแผนในอนาคตว่าจะทำยังไงกับเหรียญนี้ดีนะฮะ ก็ ผมมองว่ามันก็ดีเนาะอ่าที่เหลือผมก็เล่าไปหมดแล้วนะครับก็ที่เหลือลองใช้วิจารณญาณไอเดียองค์ความรู้เทคนิคต่างๆ ประกอบในการตัดสินใจที่จะซื้อที่จะวางแผนต่างๆในการซื้อหรือการถือเหรียญนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยสวัสดีครับ